เก็บบอลใช่ไหม เก็บบอลเหรอ บอลส่งเดี๋ยวส่งกับมือ ไม่ต้องเตะนะ เตะเบอร์เลย เดี๋ยวต้องให้โค้ชก่อนนะ ให้บัตรที่โค้ชก่อนต้องมานี่ กี่คนสาม
ถูกไหมสกอร์ถูกไหม ถูกนะ
สองใช่ไหม เดี๋ยว สองคนนี้ก่อนมาเดี๋ยวเราก่อนไม่เราก่อนมาสองคน เบอร์ 20กับเบอร์ 2
ศูนย์เครือข่ายบอลวัดสนมีการขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ต่อผู้เล่นหมายเลข1ออกจากสนามนะครับเข้าหมายเลข11นะครับ และหมายเลข12นะครับ แล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข20และหมายเลข2ลงไปแทนครับ
เบอร์อะไรเบอร์9ว่าเบอร์4 7ออก4เข้านะ ฮะ เอา พุ่งมาเลย
หยุดได้
ศูนย์เครือข่ายบอร์ดวัดสนก็เปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข 7 ออกจากสนามนะครับแล้วก็ส่งผู้เล่นหมายเลข 4 ลงไปเล่นแทน
ถ้วยรางวัลตั้งตรงไหน
ไม่หรอก
วางตรงนั้นเลยใช่ไหม ตรงนั้นเลยก็ได้ หรือว่าจะไว้ข้างๆตรงนี้ก็ได้วางข้างๆแถวล่างก็ได้ ตรงนี้อาจจะเป็นเก้าอี้ทั้งหมดสำหรับ VIP อย่านั่งบันไดลูกทางขึ้นลงครับนั่งตรงนู้น
จะมีการทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลัง 2 นาที
ไม่ได้เช็คอะไรเช็คไว้เนี่ย
ไม่เดี๋ยวให้เขียนอันนี้ก่อน
เดี๋ยว
เบอร์ชื่อก็ไม่ตรงกันเลย
ผมบอกไปอยู่เมื่อกี้
ใส่เบอร์ แล้วใส่นี้ข้างหลังให้ดู แล้วก็ถ่ายแล้วก็ส่งให้ข้างบนเนี้ยแบม
จะมีการทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลัง 2 นาที
ไม่ได้เช็คอะไรเช็คไว้เนี่ย
ไม่เดี๋ยวให้เขียนอันนี้ก่อน
เดี๋ยว
เบอร์ชื่อก็ไม่ตรงกันเลย
ผมบอกไปอยู่เมื่อกี้
ใส่เบอร์ แล้วใส่นี้ข้างหลังให้ดู แล้วก็ถ่ายแล้วก็ส่งให้ข้างบนเนี้ย แล้วก็ไหนนี่ ไม่มียังนะ ไม่มีอ่ะ
ไม่ทีมนี้ มันไม่ให้อะไรเลยทีมสีเขียวไม่มีอะไรเลย
ยังเราว่าโรงเรียนบ้านขาว
เออเนี่ยเดี๋ยวเอาแม็กซ์อันออกมา
อยู่ด้านในอ่ะ
เออโอเค
โอเค
หมดเวลาการแข่งขัน เครือข่ายบอตุ
เดี๋ยวไป
วัดสนนะครับ
เดี๋ยวนี้กูสอง
เอาชนะ เครือข่ายบ้านใหม่ระโนดไปได้นะครับ
เห็นไปตะโกไหม
6-0 นะครับ
เดี๋ยวเราไปรอนู่นก่อน
ก็ขอแสดงความยินดีกับเครือข่ายบ่อตุวัดสนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ถ้าบางอย่างนู้นเราว่า อยู่ฝั่งนี้ ติดฝั่งนี้บางอย่างเราว่าอยู่ฝั่งนี้ติดฝั่งนี้โอเคไหม ติดบนไปบนตะกอน
บ้านใหม่ระโนดนะครับก็ยังมีโอกาสอีกหนึ่งแมตช์ครับสำหรับบ้านใหม่ระโนดโอกาสเข้ารอบยังเปิดกว้าง
บนตัวนี้เลย
นะครับในการเจอกับกองแดนแดนสงวนใน นัดที่2นะครับ ก็ทุกทีมยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับวัน เป็น แมตช์แรกของทุกทีมนะครับวันนี้
ได้หนังมาไหมพี่ดอก
โอกาสเข้ารอบยังมีเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับสู้กันอย่างเต็มที่สุดความสามารถครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของ สปิริตของนักกีฬานะครับความมีน้ำใจนักกีฬา นะครับ
เดี๋ยวไปดูให้ โปรแกรมอยู่ที่ตู้
ขอบคุณนักกีฬาและก็สตาฟโค้ชของทั้งสองทีมครับนะครับขอบคุณมากครับถือว่าเป็นการ ช่วยกันยกระดับมาตรฐาน กีฬาฟุตบอลนะครับของอำเภอระโนดและของจังหวัดสงขลาเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ คู่ต่อไปครับการแข่งขัน ในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีเช่นเดียวกันนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างศูนย์เครือข่าย ตะเกียบบ้านขาวและพังยางระวะนะครับเป็นคู่ที่2ในวันนี้นะครับ ส่วนในช่วงบ่ายนะครับจะมีการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน15 ปี นะฮะตอนนี้รุ่นอายุไม่เกิน15 ปีคู่แรกครับมหาวชิราวุธครับพบกับสถิงพระวิทยาและก็คุณนิวิทยาพบกับโรงเรียนระโนดนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่าย 2นะครับ 14:20 น.นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันนะครับวันนี้มีไฮไลท์การเปิดการแข่งขันก็
คู่สอง
ติดตามชมกันได้นะครับเป็นความลับของฝ่ายจัดการแข่งขัน
ใช่
นะครับช่วงนี้ก็รอคู่ที่2นะครับอีกสักครู่นะครับ ปากเกลี้ยบ้านขาวพบกับปังยาวระวะนะครับ
ทีเดียว
แจ้งไปยังสตาฟโค้ชนะครับในการแข่งขันนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยมีน้ำ บริการให้ท่านนะครับโดยเบิกได้ สามารถมาเบิกน้ำได้ทีมละ2แพ็คนะครับที่ ห้องอำนวยการนะครับด้านล่างของอัฒจันทร์นะครับ ให้ทีมละ2แพ็คนะครับต่อแมตช์การแข่งขันนะครับ ผู้จัดการทีมก็สามารถมาเบิกได้นะครับน้ำดื่มนะครับ